ว้าว ดูครับดูครับดูครับ ว้ายังไม่ถึงครับเอ้ยยังไม่ถึงครับโอ้โห ถึงยังฮะอ้า นิดนิดนึง มาครับ เออท่วมแล้วมาเลยอุ้ยจัว น้ำมาแรงมาก นี่ได้แตะทะเลแล้วที่รัก
แต่ไม่ได้อ่ะ
อ้าว เออ จริงโดนทะเลแล้ว
แล้วมันก็เหนียวแขน
<laughs> ที่รักเคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่า ธรรมชาติเยียวยาไหม
ยังไงเหรอ
ธรรมชาติเยียวยาเนี่ยมันคือการที่ เราปล่อยให้ตัวเรากลับเข้าสู่ธรรมชาติ
อืม
กลับเข้าสู่สิ่งที่ เป็นตัวเราเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต มันทำให้เราได้กลับมาทบทวนว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเราเคยทำอะไรบ้าง
อืม
ปัจจุบันที่เราเป็นอยู่นั้นเราคือใคร และในอนาคตนั้น มันควรจะมาถึง หรือเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องคาดหวังคาดคะเน
อืม
เขาเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าการที่เราได้กลับมาอยู่ธรรมชาติมันทำให้เรากลับมาเป็นตัวเอง
อืม
กลับมาทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งภายนอกสิ่งเร้าต่างๆที่เข้ามา มันก็เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบที่ทำให้เรานั้น หันเหเปลี่ยนทิศทางต่างๆมากมาย
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเส้นทางเหล่านั้นมันจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับตัวเราที่เราเลือก
อืม
แต่ธรรมชาตินั้น เป็นสิ่งเดียวที่เขาไม่สามารถเลือกได้ ทะเลไม่สามารถที่จะติดไฟท้องฟ้าไม่สามารถที่จะสว่างหรือมืดมนได้ด้วยตัวของมันเอง แต่มันก็ไม่เคยบ่นนะ แม้ว่าคลื่นมันจะซัดไปแค่ไหน แม้ว่าเราจะพยายามแค่ไหนคลื่นมันก็ไม่หยุดซัด
อืม
มันก็ยังคงเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปซัดอยู่ไปเรื่อยๆ แต่สุดท้าย มันก็บอกอะไรเราว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม เหมือนน้ำที่ซัดขึ้นมาแล้วมันก็กลับไปที่เดิม
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือเจอปัญหาอุปสรรคอะไรแค่ไหน ขอให้เรากลับมาที่เดิมที่ตัวเรา คิดและไตร่ตรองมัน สุดท้ายเราก็จะค้นพบว่า ความเป็นจริงนั้น ตัวเรานั้น ก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่งนั่นเอง และเขาก็เชื่อว่า ธรรมชาติที่ เราเป็นอยู่ตอนนี้ แม้มันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างแต่มันก็เชื่อว่ามันสามารถที่จะฮีลและเยียวยาจิตใจคนอื่นหรือตัวเองได้ เหมือนกับที่ธรรมชาติเยียวยาจิตใจเราแบบนี้แหละ
อืม
เป็นไงคมไหม
อ๋อ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เป็นแผลคมบาดเลย
บาดเลยเหรอ
อืม
ถึงจะคมบาดใจแต่แดดที่เราทนไหวเราต้องทนแดดแต่ถ้าเกิดว่าเธอทนเราไม่ได้อะเธอต้องทนเราให้ได้นะหนูขา
ก็แล้ว
ขอขอบคุณเหล่าพลพรรคความรักความเมตตาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมสนับสนุนช่อง CRK กันในครั้งนี้นะฮะ ในแบบระดับโหยหาแบบร้อนแรงนะฮะ ก็จะมีคุณบูม ดับเบิลยู บี เอ Maybe So Black และฟารุโรบิน ขอขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับ
And all six in the morning ไม่ต้องรีบนอน เพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง
บ๊ายบาย
ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบพื้นทราย
อ๋อ
Oh I love you so.